ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนักเขียนนิยายคนหนึ่งที่ลมหายใจโรยริน เขาได้มองออกไปนอกหน้าต่างแฟนสาวของเขาที่เขาทุ่มเททุกอย่างให้จนตัวเองล้มป่วยลงตอนนี้เธอได้พลอดรักกับชายอื่นต่อหน้าของเขา ความรู้สึกถูกหักหลังคำหลอกลวงมากมายได้พุ่งเข้าใส่ ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะถูกหลอกจนวาระสุดท้ายของชีวิต ลมหายใจท้ายของเขาได้สิ้นสุดลงพร้อมน้ำตาที่ไหลริน ในความมืดมิดนั้นติงแจ้งเตือนท่านนักเขียนท่านได้รับเลือกให้ไปเขียนนิยายตอนต่อของท่านท่านจะรับหรือไม่ จนช่วงชีวิตสุดท้ายก็ยังต้องเขียนนิยายสือนะ คงไม่มีทางเลือกปฏิเสธเท่านี้ก็ได้พักตลอดกาลแล้วสินะ แจ้งเตือนท่านได้กดยืนยันที่จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อ ท่านจะไปเกิดใหม่ในฐานะตัวประกอบ ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับชีวิตที่สองของท่าน จะเริ่มทำการจุติในอีกสิบวินาที เดี๋ยวนะฉันกดปฏิเสธไม่ใช่หรอเดี๋ยวสิเฮ้ยฉันกดปฏิเสธนะ ดำเนินการเสร็จสิ้นท่านเกิดใหม่ในร่าง yun_rim ตัวประกอบลึกลับขอให้ท่านโชคดี เดี๋ยวสิเฮ้ย โอ้ยปวดหัวจังฉันต้องทำอะไรต่อละนี้ยอเฮ้แล้วพลังของฉันละ ทำการจุติเสร็จสิ้นชื่อเจ้านายคนปัจจุบัน yun_rim ท่านได้รับพลังของผู้เขียนแก้ไขบทความแทรกแอร์ทรงเนื้อเรื่องและสรรสร้างสรรพสิ่งยินดีด้วยผู้มาจากต่างโลกท่านได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ point ท่านสามารถแลกเปลี่ยนเป็นค่า บี พี ได้โดยหนึ่ง point มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บี พี และหนึ่ง บี พี สามารถอัพค่าพลังได้ ศูนย์ เจ็ดถึงหนึ่ง สาม หน่วยโดยมีค่าสุ่ม ท่านได้มีค่า บี พี ปัจจุบันที่ ห้าพันแปดสิบเอ็ด บี พี ท่านสามารถใช้ได้งานได้ แจ้งเตือนหน้าต่างของเหล่าทวยเทพถูกสร้างขึ้น เหล่าเทพมากมายในนิยายของท่านได้ขอเข้าร่วมกลุ่มสนทนา ท่านต้องการตกลงหรือไม่ แจ้งเตือนทอดเทพแห่งไฟได้เข้าร่วมกลุ่ม แจ้งเตือนอาเทออรียอเทพแห่งดาบได้ขอเข้าร่วม แจ้งเตือนดูริกเทพแห่งการทำลายล้างได้ขอเข้าร่วม ห้องแชทถึงจอพอนวลที่กำหนดที่องค์อื่นที่เข้าไม่ทันกำหมัดแน่น ท่านสามารถขยายขนาดห้องแชทได้ในอนาคต yun_rim ทอดอาเทออรียอดูริกมีแค่อาเทรียอที่เราสร้างขึ้นแหะ งั้นอีกสองคนเรียกว่าเทพสัมภเวสีแล้วกัน เพราะอาเมเรียคือหนึ่งในเทพพิทักษ์ของเหล่าตัวเอกในต้นฉบับ ทอดเทพแห่งไฟไม่พอใจในชื่อใหม่ที่ท่านคิดอย่างมาก ดูริกเรียกสายฟ้าไว้ในมือพร้อมจะผ่าใส่ท่านทุกเมื่อ อาเทออรียอห้ามทั้งสองไว้พร้อมขอให้ท่านทำอะไรบางอย่าง เทพแห่งไฟรู้หรือกอโกรธกับท่าทางเฉยเมยของท่านตอนนี้เทพแห่งไฟกำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ อาเทออรียอเทพแห่งดาบได้กรีดร้องเพราะเริ่มห้ามทั้งสองไม่อยู่ เทพดาบได้จับเทพไฟล็อกไว้กับพื้นและห้ามเทพแห่งการทำลายล้างในเวลาเดียวกัน อ้านึกออกแล้วรีกอพวกเขาว่าผู้เฝ้ามองแล้วกัน เอฟพวกคุณเป็นอะไรกันหรอหรือไม่พอใจกับชื่อเรียกผู้เฝ้ามอง เทพแห่งไฟพอใจอย่างกับกับคำเรียกนี้ เทพแห่งการทำลายล้างพอใจกับคำเรียกนี้ เทพแห่งดาบรู้สึกเหนื่อยเทพแห่งดาบได้รับของหวานจากท่าน ค่าความชื่นชอบในตัวท่านบวกหกเทพแห่งดาบพอใจกับของหวานมาก ของหวานฉันหายไปไหน yun_rim นะงองงเพราะไม่ได้ตั้งใจส่งและไม่รู้ว่าถูกส่งไปแล้วผ่านไปหกชั่วโมงสุดท้ายเขาก็เข้าใจ หากเขาต้องการส่งของให้เหล่าเทพเขาเพียงแค่นึกถึงคนที่ต้องการให้ของก็จะถูกส่งไป เทพแห่งดาบบอกว่าของหวานที่ท่านส่งมาให้อร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์ เทพแห่งดาบได้มอบคำสรรเสริญที่มีต่อขนมหวานให้กับท่าน ท่านได้รับสาม point กับอีกสี่ บี พี เทพแห่งดาบอยากสนิทกับคุณให้มากขึ้น เทพแห่งดาบได้มอบดาบประกายเงินหนึ่งในดาบศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดให้แก่ท่าน เทพแห่งไฟไม่พอใจที่เทพดาบตัดหน้าเขา เทพแห่งไฟได้มอบพรแห่งเพลิงให้แก่ท่านพร้อมหอกพิพากษา เทพแห่งการทำลายล้างได้มอบพรแห่งการเรียนรู้ให้แก่ท่านพร้อมบอกว่าความแข็งแกร่งก็คือการเรียนรู้ yun_rim ขอบคุณท่านทั้งสามแต่อาวุธมันอันตรายเกินไปอีกอย่างข้าไม่ได้ใช้ดาบและหอกแม้ข้าจะเชี่ยวชาญพวกมันก็ตามอาวุธของข้าคือปืนยูริได้ปฏิเสธออกไปพร้อมมอบขนมหวานให้คนทั้งสามเป็นการขอโทษ เทพแห่งดาบเทพแห่งไฟเทพแห่งการทำลายล้างได้ยัด มอบพรให้แก่ท่านเพราะท่านปฏิเสธแต่อาวุธแปลว่าการมอบพรไม่มีปัญกาอะไร พรแห่งเทพถูกเก็บไว้และสามารถเปิดใช้ได้ทุกเมื่อ พรแห่งเทพหากใช้แล้วพรจะอยู่ได้สามชั่วโมง เทพทั้งสามแปะมือกันอย่างภาคภูมิใจ ท่านได้รับฉายาผู้สื่อสารกับทวยเทพท่านได้รับแต้มพลังกายบวกสาม สามแต้มพลังโจมตีศูนย์ สี่แต้มความเร็วศูนย์ เจ็ดแต้มพลังกายสอง หนึ่ง yun_rim สงสัยพวกนี้จะบ้าจริงท่านได้สรรสร้างกระสุนเวทที่สามารถเจาะเกราะเวทได้ ท่านได้สร้างกระสุนคุณสมบัติแสง ท่านได้สร้างกระสุนคุณสมบัติไฟ ท่านได้รับแต้มความชำนาญสอง สองท่านได้รับสมญานามผู้บีบอัดพลังเวท ค่าอัตราความสำเร็จของท่านเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเอ็ด สามเปอร์เซ็นต์ หนวกหูชิบอของแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับพรุ่งนี้ที่โรงเรียน เพราะฉันจะได้เปลี่ยนอาวุธใหม่ แจ้งเตือนเนื่องจากข้อมูลถูกสร้างขึ้นเรียบร้อยข้อมูลของ yun_rim จะถูกส่งเข้าไปในความทรงจำของท่าน ท่านต้องการดูหรือไม่ ยืนยันฉันต้องการรู้ว่าร่างของฉันมีอดีตเป็นแบบไหน และฉันจะต้องเล่นเนื้อเรื่องนี้ในฐานะตัวประกอบให้ได้ นี้มันอะไรกันเขาตอนเด็กหรอ